ครับ เราอยู่ที่อำเภออมก๋อยนะครับวันนี้เรายกทีมศิลปินนักร้องดารามาสร้างความสุขนะครับแล้วก็สานต่อโครงการพี่ได้ร้องน้องได้เรียน ปีนี้จะเป็นครั้งที่2แล้วนะครับซึ่งก็มีหลายภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ศิลปินนะครับที่น่ารักมากนะครับถึงแม้ว่าจะเดินทางไกลยังไงก็แล้วแต่เราตั้งใจมาถึงที่อำเภอ ที่แม่ตื่นนะครับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับงานนี้นะครับเราร่วมสมทบทุนในการ ก่อสร้างกำแพงรั้วของโรงเรียนบ้านอุ่มห่วมอำเภอสามเงาจังหวัดตากซึ่งอยู่คนละฝั่งนะของภูเขาลูกนี้นะครับแล้วในวันนี้น้องๆก็จะลงจาก บนโรงเรียนเข้ามาในจุดที่เราแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้แล้วสิ่งที่สำคัญร่วมกันบริจาคครับเพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสการศึกษาที่ดีมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับผมจำลองปันดอนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตื่นนะครับ ทางโครงการพี่ได้ร้องน้องได้เรียนนะครับที่มาจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลในการที่จะ ดำเนินการนะครับรวบรวมปัจจัยในการไปสร้างอาคารเรียนให้กับน้องๆที่อยู่บนดอยนะครับที่โรงเรียนบ้านอุ้มห่วมนะครับซึ่งอยู่ห่างไกลจากนี้ไปมากนะครับ ซึ่ง เป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับทั้งบุคลากรทั้ง ในเรื่องของวัสดุแล้วก็อาคารเรียนโดยเฉพาะอาคารเรียนนะครับขาดแคลนเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณทั้งทีมงานนะครับที่ได้ร้องน้องได้เรียนนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ